ปรับใหม่หมดเลย แล้วก็ พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ใช้ปกตินะครับ น้ำมันเกียร์ใช้จุดเก้าถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทอู่นอก อันนี้ผมก็มีนัดอู่เบนซ์ไว้ที่หนึ่งพอดีว่าจะไปถ่าย coolant หน่อย coolant มันใสจัดเสียวเหมือนกันเดี๋ยวสนิมขึ้น หลักๆก็ประมาณนี้ครับน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้าย ชุดเบรกอะไรก็ปกติเลย ลองเปิดใจดูนะครับรถยุโรปเอาจริงๆ ถ้าเทียบกับโตโยต้าก็ถ้าเบิกอะไหล่ศูนย์เหมือนกัน ผมว่าแทบไม่ต่างกันแล้วอะหรือไม่ถ้าชิ้นที่แพงก็คือชิ้นพวกไฮบริดนะครับเลือกคันที่อ่าเบรกนิ่มพวงมาลัยเบา แล้วก็เกียร์ไม่กระตุกเอาไป test ตอนที่จะซื้อครับออกจากบ้านมาแล้วนะครับ เวลาไปลองเนี่ยอันดับแรกเลยแป้นเบรกเนี่ย feel ต้องนิ่มพวกรถญี่ปุ่นนะ ถ้าคันไหนเบรกแข็งเนี่ยระวังไว้เลยเพราะว่าเบรกไอชุดปั๊มที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยมันเสีย อ่าเนี่ยอัตราเร่งใช้เครื่องอยู่นะครับ แล้วดูแบบเนี้ยคือมันน้อยเกินกว่าที่มันจะวิ่งไฮบริดได้นะครับ คือประมาณ สามสิบสองขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะตัดเข้าน้ำมัน วิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย แบตมันจะชาร์จใช่ไหมครับ แล้วเวลายกคันเร่งเนี่ยมันจะดับ ตอนนี้ ready มันเป็นสีเหลืองอยู่อ่ะเดี๋ยววิ่งเหมือน เนี่ย อัตราเร่งเนี่ยเทอร์โบเห็นไหมครับ ปื๊ดเลยนะ เบนซินมันจะแรงม้าน้อยกว่านิดนึงทำให้อัตราเร่งสู้ดีเซลไม่ได้นะครับ ช่วง torque ออกตัวอะไรพวกเนี้ย และยิ่งมีไฮบริดเนี่ยโหแรงดีเลย เวลาลองรถ test นะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องพอออกปุ๊บ ลองใส่เกียร์ถอยเดินหน้าดูเลยปล่อยเบรกปุ๊บ ถ้าอย่างเนี่ย อันนี้ผมปล่อยเบรกเห็นไหมไม่กระตุก เนี่ยเกียร์ถอยไม่กระตุกเหมือนกัน อันนี้ผ่านนะครับ ถ้าคันไหนใส่เกียร์กระตุก สมองเกียร์มันสกปรกหรือว่ามันเริ่มมีปัญหาในวิ่งให้ดูนะครับ เห็นไหม